สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับช่อง มิสเตอร์ แอนด์ มิสซิส เกมเมอร์ นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตข่าว แพท ศูนย์จุดเก้า นะครับ แล้วก็มาแจ้งเตือนทุกคนนะครับ เกี่ยวกับอัปเดตที่จะมาเนาะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับของ craft นะครับ ที่จะเข้ามาใหม่ อย่างมาที่จุดแรกเลยแล้วกันก็เป็นโต๊ะปรุงยานะ ก็คืออันนี้ อันเนี้ยจะหายไปครับ กับอันเนี้ยสองอันเนี้ย ก็คือน้ำยาฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ย กับแผ่นพลาสเตอร์สำหรับฟื้นฟูเนี่ยจะหายไปครับ มันจะกลายไปอยู่เป็นของ tier สองและ tier สาม ก็จะคือใช้ผ้า ผ้าก็คือผ้าตัวตัวนี้ครับนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปให้ดูนะ คือมันปรับเปลี่ยนนะครับ น้ำเบอร์รี่ก็คือไม่มีค่าแล้วนะ ถ้าใครที่จะทำยาก็รีบทำตุนไว้นะครับ เนี่ยครับ มันจะใช้ตัวนี้ craft ยานะครับ ต่อไปอ่ะก็จะเป็นตัวนี้กับโกรูทที่มันจะอัพมาใหม่ใน patch ศูนย์จุดเก้า อ่ะ มันจะทำเป็นน้ำยาสีฟ้า แล้วก็ tier สามเนี่ย มันจะทำเป็นน้ำยาอีกขั้นหนึ่ง มันจะใช้เป็น Storm Dew อ่ะ ผมว่าน่าจะอยู่ map Stormfort ไม่ก็น่าจะเป็น map ใหม่ครับ เพราะว่า ศูนย์จุดเก้า จะมี map ใหม่เข้ามานะครับ ใน map นั้นน่าจะเป็น map ธาตุไม้ แล้วก็ของที่จะหายไปก็คือตัวนี้ อันนี้ครับ โพลิเมอร์ที่ผ่านการขัดเกลาเนี่ย ตัวนี้หายไปแน่ คือหายไปแน่ๆเลยครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ โพลีแวคเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ที่จะหาย เพราะจากที่ผมดูตารางมันหายไปแล้วอะ มันไม่มีแล้วในตาราง patch หน้านะ สำหรับใครที่จะทำนะ ผมแนะนำให้ทำไว้ ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ให้ทำตุนไว้เลยครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะไม่ใช้ตัวนี้ craft ละ มันจะไม่ใช้ขี้ผึ้งละ อันเนี้ย มันจะเป็นใช้ไม้ Crimson Rock Crimson Rock ตัวใหม่นะครับ ซึ่งผมมองว่าโหยากขึ้นอะแล้วมันน่าน่าจะสนุกขึ้นครับ แล้วก็ต่อมาต่อมาเดี๋ยวที่เราจะมาคุยนะ ก็จะเป็นตัวนี้ครับที่น่าจะหายไป น่าจะเป็นตัวนี้ เหล็กแท่งสลักลวดลาย ตัวนี้หายไปแน่นอน ในแพทหน้านะครับ แต่ตัวเนี้ย อ่าเดี๋ยวผมมาพูดถึงตัวนี้ก่อน ชิ้นส่วนแกะสลักเนี่ย ถ้าใครที่ที่มีกำลังหรือขยันฟาร์มนะ ผมแนะนำให้ทำไว้เลยนะ เพราะว่าแพทต่อไปเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้กดน้ำเลี้ยงนะครับ มันจะใช้เป็น โชเมียมออมันจะเป็นแร่ตัวใหม่อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่ว่าใช้ชิ้นส่วนนี้กับใช้ชิ้นส่วนอันเดิม แต่ว่าอันเนี้ยจะเปลี่ยนไป แล้วก็สำหรับหินใครที่แบบล้นล้นแบบล้นมากๆเลยนะ ล้นแบบของผมเนี่ย ผมแนะนำเดี๋ยวผมเอาให้ดูหินผมอะคือให้ทุกคนทำไอ้ตัวนี้ไว้ เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีสิทธิ์จะกลายร่างเหมือนบอลเหมือนบอลจับ ดี หก ที่กลายเป็น ดี แปด ในแพท ศูนย์จุดแปด อะตัวเนี้ยมันจะคราฟยากขึ้นครับ แล้วก็ตัวเนี้ยอีก คือการจะคราฟตัวนี้มากลายเป็นตัวนี้ จะกลายเป็นอิฐบล็อกเสริมเหล็กเนี่ย มันจะเปลี่ยนของ มันจะใช้เป็นแอร์ Abyssite Sand น่าจะเป็นแร่โลหะเอามา craft เป็นตัวเนี้ยครับ มันน่าจะอยู่ใน map ใหม่อ่ะ คือผมแนะนำเลยครับสำหรับใครที่ที่กำลังจะ craft นะ ให้รีบทำสิ่งที่ผมแจ้งเตือนไว้เลยนะ ยาเนี่ยทำขึ้นไวครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร แต่ว่าพวกนี้จะเป็นแบบเดิมหมดเลย แต่ว่าตัวนี้ ตัวไอ้ผ้าสังเคราะห์เนี่ยตรงเนี้ย อันเนี้ยมันจะกลายเปลี่ยนเป็นใช้ acid acid sap ก็คือตัวดอกไม้อะมา craft แทน ตัวนี้จะไม่มีละ ส่วนนี้เหมือนเดิมครับ ก็คือใช้ผ้ากับ แหวกเหมือนเดิม ก็คือมันจะปรับเปลี่ยนก็จะมียา มีไม้ แล้วก็มีเหล็กที่จะปรับเปลี่ยนนะครับ สำหรับใครที่มีกำลัง craft หรือขยันเล่นหน่อยช่วงนี้ผมแนะนำให้ฟาร์มไว้นะครับ เพราะว่า patch ศูนย์จุดเก้า น่าจะเป็นอาทิตย์นี้ครับที่จะเข้ามา ใช่ใช่อาทิตย์นี้แน่นอนครับ แล้วก็มาคุยกันต่อ ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับการ craft อาวุธ ไอตัวนี้ก็จะเปลี่ยน คืออาวุธเนี่ยต่อไปเนี้ยเราจะไม่ต้อง craft tier สองขึ้นมาเป็น tier สามอ่ะ คือเราจะ craft เป็นอันนี้ได้เลย ทุกคนนึกภาพครับ มันจะใช้แค่สามอย่างนี้ craft ได้เลย แต่ว่าปืนเนี่ย ผมเห็นการปรับเปลี่ยนเนี่ยมันใช้ตัวนี้ครับ ชิ้นส่วนแกะ อ๋อน่าจะใช้ตัวเดิมครับ แต่ว่าจะเป็นผ้ามั้ง ผ้า อ่า ชุดเนี้ยครับ อย่างชุดเนี้ย แพทต่อไปเนี่ย อันเนี้ยหาย ไอเนี้ยนะครับ เหล็กแท่งเนี่ย สลักลวดลายเนี่ยหายไปแน่ๆ ถ้าใครที่มีเหล็กแท่งอันนี้เยอะๆ craft ก็ได้นะ แต่แต่ผมไม่มั่นใจแต่เขาบอกว่าเขาจะชดเชยให้นะครับ ทีมงาน แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะชดเชยอะไร มันจะใช้ผ้าดำเมื่อกี้ กับตัวนี้ที่ผมบอกให้ทุกคนทำมาเยอะๆ เนี่ยก็คือตัวนี้ครับ craft ชุด แล้ว patch ต่อไปทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะมีระดับตั้งแต่ B ถึง เอส เอส ขึ้นมา แล้วก็แมปใหม่ที่ผมเห็นภาพหลุดมา มันจะมีตัวนี้ครับนี่ ผมยังไม่ปลดล็อกตัวที่มา craft เป็นงูตัวเนี้ย อควาลิสเนี่ย ตัวเนี้ย ก็คือจะมีมีใน patch ต่อไป ใน map ต่อไปนะครับ แล้วก็จะมีตัวก้ามปูมะ ตัวที่มันเป็นก้ามๆอ่ะ อ่า ปูปูร่างสองอะครับ map หน้าก็มี คือน่าจะเป็น map น้ำอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น map น้ำ ผมว่างูน้ำน่าจะเยอะนะ ใน map ต่อไปผมผมหวังว่าอย่างนั้นนะ มันจะไม่ต้องลำบากหาแล้วไง ส่วนยาเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนทำไว้นะ ตัวเนี้ย ตอนเนี้ยถ้าใครมีเบอร์รี่เยอะอย่างผมเนี่ย ผมก็จะเริ่มฟาร์มนะครับ เริ่มทำไว้ก่อน เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเขาจะปรับเปลี่ยนให้ ผมกลัวจะเป็นเหมือนตอนที่เราทำบอล ดี แปด ตอนนั้นผมมี ดี หก อยู่เกือบสองร้อยกว่าลูก มันเปลี่ยนเป็น ดี แปด ให้ผมเลยนะ นั่นแหละที่ผมกลัว ผมกลัว ผมก็เลยทำตุนตุนไว้ แต่นี้ผมทำไม่นานละ ผมทำไว้สามลังอันนี้ แล้วก็ที่จะมีมาใหม่ก็น่าจะเป็นแค่สองอย่างก็คือแมปใหม่ครับ แมปน้ำ แล้วก็การไปเปลี่ยนตารางคราฟ อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆอ่ะ ถ้า ถ้าใครมีเวลาหรืออะไรเงี้ย คราฟไว้ครับ เพราะว่ามันน่าจะคราฟยากขึ้น ผมแนะนำให้มุ่งตัวนี้เลย เนี่ย ตัวเนี้ย ชิ้นส่วนแกะสลักเนี่ย ทำไว้เลยครับ เชื่อผม ผมก็เร่งทำตุนไว้เหมือนกัน ผมกลัวว่าจะอัพวันสองวันนี้ก็ได้ แต่ว่าอาทิตย์นี้อัพแน่ๆครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคืออัพอาทิตย์นี้ เพราะเขาบอกว่าเขากำลังจะแก้ไขจุดบกพร่องอะ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าตอนไหนนะ จะเสร็จตอนไหนอะไรเงี้ย นอกนั้นก็ยังไม่มีอะไรที่เขาแจ้งว่าจะปรับเปลี่ยนใหม่ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ทราบนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ